ต่าย ชุติมาออกโรงค่ะหลังจากเจ้าตัวจัดงานแต่งงานกับป้ายหาเสียงทิมพิธานจึ้งกันทุกฝ่าย ต้องบอกว่างานนี้นะคะหลายคนคงจะติดตามกันแล้วค่ะสำหรับต่าย ชุติมาและทิมเลิกลากันไปหลายปีในฐานะความเป็นพ่อเป็นแม่ของพี่พิมก็ยังคงมีอยู่ไม่เสื่อมคลายแล้วค่ะระยะหลังเราได้เห็นภาพความน่ารักในความสัมพันธ์ครอบครัวนี้บ่อยครั้งต่ายเองก็ออกมา support ทิมนะคะเป็นจุดที่ลงตัวที่ดีต่อใจมากๆเลยทีเดียวแล้วค่ะ ล่าสุดนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง 2566 นี้ TikTok ทางด้านของแอน 5938 ที่ทำคลิปยกป้ายหาเสียงรูปทิมพิธานมาเข้าพิธีแต่งงานด้วย โดยในภาพก็มีเพื่อนเจ้าสาวนะคะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะรดน้ำสังก่อนเจ้าตัวจะเผยว่าตนยังไม่ได้ไปขโมยป้ายหาเสียงมานะ หากแต่พิมพ์เองทำเอง แถมยังเอาไปนอนกอดอีกด้วย ทางด้านต่ายเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าทำโพสต์ออกมาค่ะโดยเป็นการโพสต์คลิปของตัวเองลง Instagram แต่ไม่ได้มีแคปชั่นใดๆนะเป็นการยืนยันชัดเจนเลยว่าต่ายทิมตอนนี้ความสัมพันธ์นั้นดีมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ